ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กลางครับปู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปู่กราบนมัสการครับ
เป็นยังไง ครับผมครับผมครับผมมันบ่มันบ่
โอ้ยได้น้อยหนึ่งปู่
เออใครอยู่ใครอยู่ เลขมันออกตัวเก่า
ปู่ก็เที่ยวว่าแต่ออกตัวเก่าตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
เออเออมันจะออกตัวเก่างวดหน้ากับตัวเก่า
งวดหน้าก็ตัวเก่าอีกบ่ปู่
ตัวเก่า มันสิไปใช้ไรล่ะมันมันเป็นเดือนมันแล้วนี่
เป็นเดือนเป็นเดือนหยังล่ะปู่
เป็นเดือน เป็นเป็นเดือนของเขาแล้วนี่เป็นเดือนตัวเก่ามันสิย้อนสอนอยู่สามงวด
เดือนจังไดครับ โอ้เดือนตัวเก่าเลขจะย้อนสอนอยู่สามงวดแม่นบ่ครับ
ครับ เห็นค่ะ โอ้ยยังมีกันใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยไปบ่อยู่กับหม่องที่อยู่มันเก่าบ่ได้ ไปเรื่อยๆ
อันใดไปเรื่อยๆปู่เลขคือปู่เดี๋ยวนี้
ปูปูปูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่กับหม่องบ่ได้
เป็นเป็นจังไดคืออยู่บ่ได้ครับ
ดากมันฮ้อน ดากมันฮ้อนน้ำหาบ่เห็นออกไปทั่วทีป
โอ้
ไปทั่วทีปอยู่บ่ได้แต่มือเขาแนม
โอ้ที่
นี่นี่งวดที่เก้าเห็นบ่นี่
ให้ให้งวดใดง่ายงวดนั้นบ่ปู่
เงินเขาหายได้กันนี้เลยไปเรื่อยๆเมื่ออยู่กับหมองได้
บาทนี้
แต่
บาทนี้งวดที่สิบนี่ปู่ปู่มีสิให้ไปครับผม นี่แล้วก็ได้ง่ายแม่นบ่ปู่
เงี้ยง่ายไปบ้างไหมอีก
โอ้บ่ได้อยู่เป็นบ่ได้อยู่คงที่ตัวนี้
อยู่บ่ได้มันมันเป็นยามเขาพรรษา
โอ้ผมว่าผมสิไปหาอยู่บ่แม่นตัวนี้หาบ่หาบ่ได้แม่นบ่ปู่มีแต่โทรแม่นบ่
หาบ่ได้ขันสิขันสิซอยกับค่าน้ำฮ้อนน้ำชากับบ่ยากดอกบ่ต้องน้ำดื่มเลยดอกพอออก
ครับ
อาตมาบ่ค่อยสนใจดอกครับหมู่นี่
ครับ
เนี่ยแต่สิให้ครับว่าเฮาบ่ได้สนดอกครับว่า ว่าถ้าเนี่ยแต่โยมได้ก็พอใจแล้ว
ครับ
มันมาเป็นแต่ซั่นนี่ให้เขามาทุกงวดทุกงวดก็พูดแล้วไล่ได้บอกแปดสามพุ่นแล้วมาแปดสามจนดังจนฟ้าแตก
โอ้ ปู่ฤาษี
แปดสาม ปูแต่สามนี่เบิ่งมาถือด้วยแต่มือแลนปลาปีอยู่
โอ้
แต่มือแต่มือแต่มือมาแนมหน้าสองเดียวอาตมาก็อยู่บ่ได้ก็บินนั่นแล้วพอดีมันก็ฉันได้ออกพรรษามันบ่หนีก็ไปอยู่ในที่ปราสาท
โอ้
ลงจากกุฏิไปอยู่ในปราสาทพุ่นแล้วมันอยู่ในช่วงพรรษาได้ไปไสก็หันได้ไหม
ครับ
ไปดีอยู่ในฝุ่นแล้วข้างหลุมศพพุ่นน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันดีเลยก็ว่าก็ไปนั่งปรากฏอยู่ในป่าพุ่นน่ะหลังปราสาทผีไตหงพุ่นน่ะ
อืม
นี่ คำนวณออกมาแล้วเบิดแล้วล่ะแต่ท่านอยากให้ไว้ย่านพอออกเอาไปปล่อยออกซ่องไหม
คือบ่ให้ คือบ่ให้รถปู่
อ๋อห่วย
มันเป็นจังซี่นี่ปู่
จะไปออกช่องไปกัน
ปู่
ฮะว่าว่ามันเหงา
มันเป็น เป็นจังซี่เฮาปล่อยที่หลังเขาสิว่าเฮาเอาเลขผู้อื่นมาออก
บ่มีบ่มีคนเฮ็ดคือคืออาตมาเด้อสิบอกไปก่อน
จักแล้ว
บ่มีคนเฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดคือ
แล้วก็เลข
เลขสูตรอ่ะ
แล้วก็เลขสิอั้นแม่ปู่มันสิซื้อบ่ได้แม่เลขสิอั้นไหมครับ
ว่า
เลยอยาก
อันบอกซื่อๆอันนี้ว่างเมื่อวานเนาะเบิ่งก็ค่ะเบิ่งใน มือเห็นแม่ออกเขามาบอกฟังบอกโอ้ยปู่เอ้ยมาอันไหลแต่ว่า มันเนี่ยมันบ่อันแต่ห้าศูนย์กับหกศูนย์ส่วนตัวปู่
ครับ
เออนั่นแหละตัวมันจะออกก็ซั่นดอกบอกเขา
อืม
ส่วนตัวมันจะออกว่าซั่นบักใดมันอันนี่มันอันไปรวดซุ่มสี่ห้าหกเจ็ดตัวน่ะว่าซั่นดอก
อืม
อยู่สามคู่ที่มันบ่อันมันมีอยู่แค่สามสี่คู่เท่านั้นว่าซั่นเนาะ นั่นแหละตัวมันสิออกว่าซั่นเนาะ โอ้วันนี้คันอดอดบ่ได้อีดีนะ
อดบ่ได้ครับเพราะว่าอยากออกแห้งเดี๋ยวนี้
เอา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 ซั่นเอาเอา
ครับ
เดี๋ยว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 ปู่สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อบัดนี้เดี๋ยวปู่สิเขียนเอาสิสิสิบอก
ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะสิบอกรายละเอียดให้บอกรายละเอียดการสู่ให้บอกรายละเอียดการสู่เทศอยู่บ่
บ่ครับเอาแต่ตัวเลขรถครับ
เออปู่สิบ่บอกนะเพราะยังว่าตีมันอัน
ไป
เบิดเท่านั้นเดี๋ยวเอาไปแล้วเฮาไปออกเฉยตุยอยู่
<laughs> เอาแต่ตัวเลขมาชัด ตรงๆรถปูให้เพิ่นได้ลงทุนรถครับผม
เออ ครับเรื่องเงินบ่ยากหรอกอาตมาสิเอาให้เต็มที่เลยอย่างนั้นนี่
ครับ
เดี๋ยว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 ให้เขียนก่อนเขียนก่อนโอ้ยว่าสิว่าในให้ก็คุ้มเอาจนได้เนาะ
ให้รถปูเป็นจังไดก็เพิ่นก็สิได้ให้อยู่แล้วล่ะให้มันได้ก้อนหมู่รถเฮาสิได้ชนะนอกหมู่ปู
โอ้สิเอาชนะเอาชนะนอกว่าซั่นเถาะ
ครับเพราะว่าให้ให้คนได้เห็นหลายๆปูสิได้ดังๆอ่าให้ซ่อง
โอ้ยดัง
ดังๆปู
นั่นแล้วแนวแนวแนวข่อยสิอยู่บ่ได้นั่นน่ะ
ให้ข้าน้อยดังซะให้ข้าน้อยดังซะข้าน้อยอยากดังแฮงแล้วเด้อปู
เอาโอเคจังซั่นมันได้อยู่
ครับ
จังซั่นมันได้อยู่แต่ว่าเสือมาให้อาตมาดังนี่เว้ยผ้าเหลืองมันฮ้อนมาน่ะมันอยู่ยากได้สิบอกให้
<laughs>
บ่คือแนวอื่นได้
ครับ
ผ้าเหลืองฮ้อนบัดนี้ ไม่ออกไม่ต้นก็มาบัดนี้จะอยู่จังได๋เด้บัดตอนนี้
ครับ
ก็บ่ยากดอกว่าแปดสิบกว่าแล้วเนาะ
ครับ
บอกคือบอกบ่ซื่อๆคือเสียงเด็กน้อยอยู่ซื่อๆได้แต่แปดสิบกว่าแล้ว
แหมปูแปดสิบคือเสียงนมแต่ปู
แปดสิบสอง
ยังยางแข็งแรง
เจ้าคนผู้น้อยเนาะ
ยังยางแข็งแรงอยู่ปู
อัน เรื่องผู้เฒ่าอายุหกสิบกว่าแล้วมาทั้งคนเดียว
ไว้ข้าน้อยหกสิบยางสิบ่ออกห้อยแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาเตรียมปากกา
เอาครับผม
เออพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
หกสาม
หกสาม
หกสอง
หกสอง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
แปดสอง
แปดสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อ่านี่ละบานนี้ฟังดีๆเด้อบานนี้คันสิเอาหลักร้อยใส่เด้อเอาเก้าเอาศูนย์เอาหนึ่งใส่เด้อคันมักเลขสามตัว
หลักร้อย
อ่า
หลักร้อย เอา
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
เอาเก้าเอาศูนย์เอาหนึ่งแม่นบ่ครับ
คันสิเอาสามตัวดิ
ครับหลักร้อยเห็นบ่ครับ
คันจะได้ เออบานสิกาให้เด้อบานกาเอาเองเด้อทั้งคุณสิบอก
ครับ
ตัวมันสิออกคือหกสาม
ตัวจะออกคือหกสามครับ
หกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
นี่แหละตัวเก่งๆมัน
สี่ตัวบ่ปู
แมนอาตมาบอกว่าจังสี่เด้อที่โตนี่คือเฮา คือพลิกเอาเองก็แล้วแต่บ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามกันแต่เลขอยู่ในนี้ออกทั้งข้างบนข้างล่าง
ครับ
ออกนั้นกันเบิด
บนล่างเลยเนาะปูเนาะ
แต่สิ แมนสิกลับบ่กลับก็แล้วแต่
ครับ
จำได้อยู่ตัวหลักร้อยมัน
ครับ
แต่อาตมาบอกว่าหันว่าหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ว่าแต่นี่สิเอาได้พลิกไม่ใช่ให้เป็นหลักร้อย
โอ้ครับ
พลิกให้มันเป็นหลักร้อยเอาเป็นหลักร้อยซะ
ครับ ครับให้เป็นหลักร้อยเนาะปูเนาะ
แม่นเป็นหลักร้อยก่อนเฮ็ดไปเฮ็ดมาอาตมาหนักๆเข้าขันยันอาตมาสิมอบสูตรให้เด้บาดเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมอบตัวให้ผมก็ได้
แต่ก็บ่ค่อยอยากให้ปานใดดอกเพราะย้านย้านย้านบ่มีบ่อยู่เฮือนแหม
ครับ
ย้านย้านบ่มีเฮือนอยู่บ่ได้
ครับ
ให้ผู้เพิ่นไปทั้งที่ดีกว่าซะเอาให้ที่ละสูตรทีละสูตรไปซั่นนะ
ครับผม ครับผม
อ๋อนี่อิหยังอีกบ่พอออก
ครับมีเท่านี้แหละครับกราบขอบพระคุณ